จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับซีรีส์ของคำศัพท์นะคะ สัปดาห์นี้นะสัปดาห์ที่สองนะเข้าใกล้สัปดาห์ที่สามแล้วเนาะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์คำศัพท์กันแบบรัวๆรัวๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเนาะเรามาทบทวน mindset นะคะ หรือว่าแนวคิดที่มีต่อการจำคำศัพท์ก่อนเนาะเซจะย้ำเรื่อยๆในคลิปแรกๆนะคะ ว่าเอ๊ะคำศัพท์เนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างนะคะทวนกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะไม่ทวนเยอะเนาะเพราะว่าเราเรียนกันมาค่อนข้างเยอะแล้วคำศัพท์สิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะหนึ่งเนี่ยความหมายแน่นอนที่เราต้องรู้เนาะว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรนะนะคะ คราวนี้สิ่งที่ต้องจำคู่กันก็คือข้อสองกับข้อสามนะสองกับสามเนี่ยสำคัญมากนะคะ ก็คือคำคำนั้นเนาะมันเป็นคำชนิดไหนในเชิงของหลักภาษาศาสตร์ กับหน้าที่ของมันเอาไปทำอะไรบ้างนะ ถามว่าไอ้สองอย่างทำไมมันถึงจำเป็นนะไอ้ตัวชนิดของคำเนี่ย เป็นคำนามไหมเป็นคำกริยาไหมเป็นคำคุณศัพท์ไหมอะไรแบบนี้นะ ที่มันจะต้องจำนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราเอาไปใช้งานเนี่ยเอาไปใช้นะคะ เอาไปใช้เนี่ย เราต้องรู้ว่ามันเป็นมันทำหน้ามันมันเป็นอะไรเนาะมันเป็นคำศัพท์ชนิดไหนนะคะ ถ้าไม่งั้นเราจะเอาใช้ไม่ได้ เอาไปใช้ไม่ได้นะคะ ก็คือจะจะจำได้แต่คำศัพท์แต่ใช้ไม่เป็นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องจำนะคะว่าคำเหล่านั้นน่ะชนิดของคำเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นคำนามหรือเปล่า เป็นคำกริยาหรือเปล่า หรือเป็นคำคุณศัพท์หรือเปล่า ซึ่งช่วงแรกๆเซจะไม่สอนเยอะเนาะ จะสอนแค่หลักๆแค่สามตัวเนี่ย คำนาม คำกริยา แล้วก็คำคุณศัพท์ แล้วก็เสริมน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆเท่านั้นสำหรับคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้นะ ส่วนอันที่สามก็น้ำจิ้มที่เราจะต้องจำก็คือหน้าที่ของมันนะคะ พอรู้แล้วว่ามันคำชนิดไหนต้องรู้ด้วยหน้าที่ของมันเวลามันเอาไปใช้ในประโยคเนี่ย มันไปทำหน้าที่อะไรนะ มันเป็นประธานของประโยคไหม เป็นส่วนขยายไหม เป็นนู่นไหม เป็นนี่ไหม เป็นคำถามไหมอะไรเงี้ย เราต้องรู้ในลักษณะแบบนั้นด้วยเนาะ ข้อสองข้อสามจริงๆมันเรื่องคือคือกันเนาะ แต่ว่าเสอยากแยกแบบนี้เราจะได้รู้ว่า อ๋อ อืม ไม่ ไม่ใช่แค่จำแค่ความหมายอย่างเดียว ต้องรู้ด้วยว่ามันเป็นชนิดไหน แล้วเอาไปใช้ยังไงนะคะ เพื่อให้อนาคตเราจะไปต่อยอดในเรื่องของ เอ่อ การไปเรียนในเรื่องของไวยากรณ์ ซึ่งมันอาจจะมีความยุ่งยากความซับซ้อนกว่านะคะ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นคำศัพท์ตรงนี้นะ ก็ จำพวกนี้ไปด้วย หนึ่ง สอง สาม ไปด้วยนะคะ โอเค แล้ว mindset อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคน เก็บเข้าไว้ในใจนะคะ ก็คือ คำศัพท์เนาะ เราจะเริ่มจากนี่เลยค่ะ เบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นจ้ะ เราจะเน้นเบื้องต้น เพราะเรา ยี่สิบเอ็ด วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่จำคำศัพท์อะไรที่มันยากๆ เราจะจำที่มันง่ายๆนะคะ แล้วเราจะจำแบบ ใช้ระบบที่เซจะย้ำเสมอหลังๆนะคะ ก็คือ เราจะเน้นนี่ค่ะ เล็กน้อย อย่าไปจำมันเยอะ วันหนึ่งอาจจะจำสักสี่ห้าคำนะคะ แต่เราต้องบวกด้วยนี่ค่ะ ความสม่ำเสมอนะ ความสม่ำเสมอ สม่ำเสมอก็คือทำซ้ำนั่นเองนะ ยกตัวอย่างเช่นเนาะ เล็กน้อยก่อนละกันเนาะ เล็กน้อยให้เห็นภาพ อย่างเช่นเรามี ยี่สิบเอ็ด วันเนาะ ยี่สิบเอ็ด วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้นะคะ เล็กน้อยคำศัพท์เราเซขอสักวันละห้าคำละกันเนาะ วันละห้าคำ บวกกับอะไรหรือเปล่า บวกกับนี่ค่ะ ความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอของเราก็คือเรามี ยี่สิบเอ็ด วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้ใช่ปะ บวก ยี่สิบเอ็ด วันเนาะ ก็ไม่ใช่บวกดิ เขาเรียกอะไร คูณเนาะ คูณ ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าเราจำคำศัพท์วันละห้าคำ ยี่สิบเอ็ด วันได้เท่าไหร่คะ ช่วยเซคิดหน่อย คิดเลขหน่อย ตึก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  อ่ะ เซคิดมาให้แล้วนะคะ ไม่รู้เซคิดถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าใช้เครื่องคิดเลขคำนวณมาก่อนหน้านี้เนาะ หนึ่งร้อยห้าคำ หมายความว่า ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย อย่างต่ำเราจะได้คำศัพท์แล้ว หนึ่งร้อยห้า คำนะ ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะ เอาแค่วันละห้าคำก็พอนะคะ สิ่งสำคัญหัวใจสำคัญก็คือนี่นะคะ เล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยเสริมนิดนึงว่าทำไมเราต้องทำเล็กน้อย เพราะอะไรรู้เปล่า คำศัพท์อ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะอัดวันนี้ ยี่สิบสามสิบ คำแล้วเราจะจำได้ โอเค วันนั้นเราอาจจะจำได้นะคะ แต่ถ้าเราไปอัดแบบนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ปะ มันจะกลายเป็นได้หน้าแล้วลืมหลังค่ะ ได้หน้าแล้วลืมหลังเข้าใจไหม ได้หน้าลืมหลังก็คือ วันนี้เราอาจจะจำได้นะ วันนี้เราจำได้ แต่เมื่อวานที่เราจำได้เนี่ยลืมไปแล้ว นึกออกปะ เออ วันนี้เราก็ท่องไปตะบี้ตะบันท่องไปสิบยี่สิบคำ สิบยี่สิบคำอะไรเงี้ย หรือบางคนแบบ hardcore ขอแบบห้าสิบคำวันเดียวเงี้ย วันนั้นที่เราท่องอ่ะเราจะได้ค่ะ แต่พอวันรุ่งขึ้นเราไปท่องของใหม่ ของเก่าเราจะลืมทันทีค่ะ เพราะอะไร เพราะมันเยอะเกินไปนะคะ ให้เวลากับสมองเรานิดนึงเนาะ เพราะสมองของเราก็มีความทรงจำจำกัด แล้วเขาก็ต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นเซอยากจะเน้นทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการจำคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น อยากให้ทุกคนเน้นเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยนะ เล็กน้อยนะคะ ใส่หัวใจสวยๆ นี่ เล็กน้อย บวกกับความสม่ำเสมอนะ ทำซ้ำไปเล็กๆน้อยๆนะคะ วันละห้าคำ หกคำ หรือถ้าห้าคำไม่ได้สามคำก็ได้ค่ะ สามคำก็ได้เนาะ ยังไงสามคำถ้ายี่สิบเอ็ดวันเราก็ได้เยอะถูกปะ สามคำ ยี่สิบเอ็ดวันเราก็ได้เยอะ ถูกไหม สามคำถ้าเกิดยี่สิบเอ็ดวันได้เท่าไหร่ อ่ะ ช่วยกันคำนวณสิ สามคำถ้าคูณเหมือนเดิมเนาะ คูณยี่สิบเอ็ดวัน ได้เท่าไหร่คะ หกสิบสาม คำ หกสิบสาม คำอย่าดูถูกนะคะ เยอะนะคะ ถ้าเกิดเราจำมันได้จริงๆนะคะ ถือว่าเยอะนะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะคะ ย้ำเสมอก็คือเล็กน้อย แล้วก็เพิ่มการสม่ำเสมอคือทำทุกวันเนาะ วันละสามคำก็ได้ วันละห้าคำก็ได้นะ แต่ว่าสำหรับคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้ ถ้าใครทำได้เซอยากให้ได้วันละสักประมาณห้าคำเนาะ ห้าคำกำลังดีกำลังแบบหยุมหยิมดูไม่ยากเกินไป แล้วก็ดูไม่ง่ายจนเกินไปแบบนี้เนาะ แล้วผลลัพธ์ของมันก็คือนี่ค่ะ มหาศาลจะมันจะกลายเป็นหัวใจดวงใหญ่มหาศาลมากเลยนะคะ ถ้าเราสามารถทำเล็กๆน้อยๆได้ แล้วก็คูณ ทวีคูณความสม่ำเสมอผลลัพธ์เราจะได้มหาศาลมาก โอเคไหม โอเค อันนี้คือ mindset อย่างหนึ่งในการจำภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นทริค ไม่เชิงทริค แล้วเป็นคำแนะนำจากเซก็คือ ให้เลือกจำนะคะ ในสิ่งที่เราชอบ จำคำศัพท์ในสิ่งที่เราชอบ หรือคำศัพท์ที่เราเจอบ่อย ถ้าใครดูพวกอนิเมะอะไรอย่างนี้ ลองหัดจำคำศัพท์ที่เราเจอบ่อยๆนะ ได้ยินบ่อยๆ ซ้ำๆเนี่ย ลองไปเปิดพจนานุกรมดูว่า เออ มันคำว่าอะไรวะ อะไรประมาณนี้เนาะ ให้เลือกจากความชอบก่อน หรือเลือกจากอะไรที่เราเจอบ่อยๆก่อน โอเคไหม เริ่มจากแบบนี้มันจะทำให้เราสนุกที่จะจำ โอเคไหมคะ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปเจเซจะมาแชร์เนาะว่าหลักการจำคำศัพท์เนี่ยควรจะประมาณไหนดีนะคะ ตีกรอบมันแบบไหนอะไรยังไงแบบนี้เนาะ โอเค วันนี้ไปคำศัพท์นิดนึงละกันนะคะ วันนี้นะคำศัพท์ญี่ปุ่นเบื้องต้นที่อยากจะให้ทุกคนจำให้ได้นะคะ ก็จะมีสี่เสียงเนาะ อันดับแรกสี่เสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมคะ สี่เสียงตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษร เดี๋ยวมันเขียนสีฟ้าเห็นไหมอ่าเห็นอยู่นะคะ ดูตัวอักษรนี้เลย อุ๊ย อ่า นี่นะคะ เพราะว่าเรายังอ่านฮิรางานะไม่ได้ถูกไหม ใครอ่านได้แล้วไม่เป็นไรนะคะ แต่เราจะเน้นเพื่อนๆที่ยังอ่านฮิรางานะไม่ได้เนาะ เพราะ ยี่สิบเอ็ด วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้ โดยพื้นฐานที่ทุกคนมีความรู้ด้านภาษาญี่ปุ่นเป็นศูนย์ โอเคไหม อ่ะ สี่คำนี้นะ อันดับแรกที่เซวงกลมเนี่ยวงกลมสีฟ้านี้ทั้งสี่ตัวนะคะ มันยังไม่ถือว่าเป็นคำศัพท์นะคะ มันเป็นแค่เสียงเท่านั้นนะ ให้ทุกคนท่องแบบนี้ค่ะ ท่อง หนึ่งถึงสี่ นะคะ โดยท่องแบบนี้ ไล่ตามแบบนี้ อ่า ตามลูกศรที่เซบอกเนาะ ให้ท่องสี่เสียงนี้นะคะ เป็น โคโซอะโด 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 อ่า ท่องให้คุ้น ท่องให้ปากให้ลิ้นเราคุ้นในการออกเสียงสี่พยางค์นี้นะ โคโซอาโด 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 นะคะ ท่องให้ได้นะ พอเราท่องสี่เสียงนี้คล่องปุ๊บนะ สเต็ปถัดไปนะคะ เราจะมาสร้างคำจากสี่เสียงนี้นะคะ ด้วยการบวกค่ะ บวกเสียงเละตรงนี้เข้าไป อ่า บวกเสียงเละตรงนี้เข้าไป เดี๋ยวเซขออนุญาตขยับไปตรงนี้ลงมาก่อน อ่า อันนี้เก็บไปก่อน อันนี้ยังไม่ได้ใช้ อ่า เราจะบวกเสียงเละตรงนี้เข้าไปนะคะ นั่นหมายความว่า เมื่อกี้เราท่องโคโซอาโดโคโซอาโดโคโซอาโดไปแล้วใช่ปะ อ่า เราจะรวมมันเป็นแบบนี้ค่ะ โคแล้วก็มาเละเนาะ โซก็มาเละ อะก็มาเละ โดก็มาเละแบบนี้ โอเคไหม โคโซอาโดโคโซอาโดโคโซอาโดบวกเละ อ่า เขียนข้างขวามือง่ายกว่าปะวะ โอเค ทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากแบบนั้นนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอเซขอลบตรงนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะงงนะ เอาทุกเสียงมาบวกด้วยเสียงเละนะคะ เสียงเละ อืม เสียงฮิรังนะให้ด้วย ลายมือทำไมสวยสวยนะคะ นี่นะคะ เสียงเละนะคะ เสียงเละนะ เอาทุกเสียงซ้ายมือมาบวกด้วยเสียงเละขวามือนะคะ เป็นอะไรเอ่ย เมื่อกี้โคโซอาโดโคโซอาโดโคโซอาโดนะคะ ก็จะเป็นโคเรโซเรอาเรแล้วก็โดเรแบบนี้นะคะ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม เคลียร์บอเคลียร์บอเคลียร์นะ เคลียร์นะ เคลียร์เดี๋ยวลบเส้นออกก่อนเดี๋ยวงง โคเรโซเรอาเรโดเรก็จะกลายเป็นคำศัพท์นี่ค่ะ นี่คำศัพท์มันเขียนอยู่แล้ว เขียนให้อยู่แล้วตรงนี้นะคะโคเรโซเรอาเรโดเรนะคะโคเรโซเรอาเรโดเรนะคะ โอเคไหม สี่คำนี้เป็นคำที่มีความหมายแล้วนะคะ อ่า ถ้าเป็นตัวข้างบนเนี่ย มันจะยังไม่มีความหมายนะ เสียงข้างบน แต่ถ้าเป็นคำนี้ เดี๋ยวเขียนยังไงดีอ่ะ คำนี้ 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 แล้วก็คำนี้นะคะ เป็นคำที่มีความหมายแล้วนะคะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องจำคู่อีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เซลืมไปนะคะ ตอนที่เราท่องคำว่าโคโซอาโดโคโซอาโดโคโซอาโดให้ท่องภาษาไทยไปด้วยว่า นี่ นั่น นี่นั่นแล้วไปไหน <laughs> นี่นั่น โน่น ไหน อ่าโคโซอาโดโคโซอาโดโคโซอาโดแล้วก็ท่องภาษาไทย นี่นั่นโน่นไหน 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 นี่นั่นโน่นไหนนะ ความหมายของมันก็คือนี่นั่นโน่นไหนนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่านี่นั่นโน่นไหนมันเป็นแบบเสียงย่อเนาะ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นคำที่มันชัดเจนก็คือเราต้องใส่พวกนี้เข้าไปด้วยค่ะ โคเร โซเร อาเร โดเร แบบนี้นะคะ คำเหล่านี้จะมีความหมายโดยใส่ภาษาไทยคำว่าอันเข้าไปนะ อันบวกด้วยข้างบน อันนี้ อันนั่น อันโน่น อันไหน แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คืออันนี้นะคะ <laughs> เข้าใจไหม อันนี้ก็คืออันนี้นะคะ อันนี้ อันนั้น อันโน้น อันไหน แบบนี้เนาะ แต่เวลาที่เราท่อง ท่องเป็นนี่นั่นโน่นไหน มันจะเสียงง่ายกว่า เนี่ย ของเซจะถนัดแบบนั้น มากกว่าการจะท่องว่านี้นั้นโน้นไหนเนาะ นี่นั่นโน้นไหนดูออกเสียงยาก เซก็เลยท่องเป็นนี่นั่นโน้นไหนแบบนี้นะคะ แต่เวลาที่เราเอาไปใช้นะ เราก็เปลี่ยนเป็นนี้นั้นโน้นไหนนะ ก็จะเป็นอันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหนนะคะ โอเคไหม นั่นหมายความว่าคำว่าโคเรจะแปลว่าอะไรเอ่ย โคเรตัวเนี้ย โคเรตัวเนี้ย โคเรแปลว่าอะไร แปลว่าอันอะไรเอ่ย อันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ โซเรแปลว่าอันนั้น อาเรแปลว่าอันโน้น โดเรแปลว่าอันไหนนะคะ แสดงว่าโดเรเนี่ยมันเป็นคำถามแหละ โอเคไหม อันไหนแบบนี้ถูกปะโอเค ได้นะ ได้นะ โคโซอาโด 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 นี่นั่นโน่นไหน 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 ท่องให้ได้นะ วันนี้ต้องได้สี่เสียงนี้นะ โอเคปะพอได้นี่นั่นโน่นไหน นี่นั่นโน่นไหนแล้วให้มาท่องเซตที่สองนะคะ อันนี้เซตที่หนึ่ง อันนี้เซตที่สองนะ เซตที่สองก็คือโคเรโซเรอาเรโดเร อันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหน โคเรโซเรโอเร งงงงงตัวเอง โคเรโซเรอาเรโดเร อันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหน แบบนี้ โอเคปะ โอเคไหม โอเคนะ คราวนี้ถามก่อน มีใครแยกออกไหมคะว่าภาษาไทย อันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหน มันคืออะไร อ่า อันนี้กับอันนั้น แยกออกไหมว่าทำไมเราใช้อันนี้ แล้วทำไมตอนนั้นเราใช้อันนั้นเนี่ย แยกออกไหม อันนี้กับอันนั้นนะ อันนี้สมมติว่าเป็นเราเนาะ เราเป็นคนพูด สมมติสิ่งของมันอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ฝั่งนี้เป็นคนฟัง โอเคไหม โอ้ยลายมือ ไม่ใช่ลายมือ ดูตุ๊กตัวตุ๊กตุ่นเซแบบน่ากลัวมาก อ่ะ จึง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  โอเค อันนี้ผู้พูดคือเราเนาะ อันนี้ผู้ฟัง สมมติของมันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ใกล้เราอ่ะ เราจะใช้อันนี้หรืออันนั้น เราจะใช้อันนี้ถูกปะ อ่า ถ้าสองของอยู่ใกล้ตัวเราใช้โคเร คืออันนี้ แต่ถ้าของสิ่งนั้นมันไปอยู่ใกล้คน คนฟังแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ ใช้อะไรนะ โซเร ก็คืออันนั้น เก็ตไหม อันนี้แสดงว่าของมันอยู่ใกล้ตัวเรา อันนั้นคือของมันอยู่ใกล้ตัวคน คนที่เขา ที่เราพูดด้วยนะคะ ส่วนอันโน้นก็คือนี่ของมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ไกลมาก คือไกลทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้ฟัง อ่า แยกให้ได้ก่อนนะ ภาษาไทยก็ต้องแยกให้ได้นะ อันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหนนะ อันนี้อันนั้นอาจจะมีประเด็นนิดนึง อันโน้นไม่ค่อยเท่าไหร่ อันโน้นจะรู้อยู่ว่ามันไกลทั้งคนพูดแล้วไกลทั้งคนฟังนะคะ อันนี้เป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทวนภาษาไทยเราเองด้วยเหมือนกัน โอเคไหม โอเค อันเนี้ยที่เซแชร์วันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสรรพนามอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ใช้แทนสิ่งของเนาะ เมื่อวานก่อนเราเรียนสรรพนามที่ใช้แทนคนเนาะ ฉัน เธอ เขาผู้หญิง เขาผู้ชายแบบนี้เนาะ เป็นสรรพนามใช้แทนคนนะ แต่ว่าอันนี้อันนั้นอันนู้นไหนเนี่ยจะเป็นสรรพนามที่ใช้แทนสิ่งของนะคะ คราวนี้พอเราได้เซตที่สองแล้วเซ วันนี้เซขอเสริมให้เราได้เซตที่สามไปเลย วันนี้หมายความว่าเราจะท่องทั้งหมดสามเซตนะคะ เซตที่สามก็คือเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเสียงเราจะบวกด้วยโคนะคะ เสียง โอ้ย เราจะบวกเสียงโคนะคะ ตัวนี้เข้าไปนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะออกเสียงเป็นโค โอ้ย sorry sorry โค โคโค โซโค อาโซโค อ่า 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 มีตัวแปลกประหลาดอันนึงนะคะ เอาใหม่นะคะ โคโค เห็นไหม เห็นไหม ตัวโคข้างหน้าตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปบวกกับตัวเสียงนี้นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ sorry sorry ตัวโคตัวนี้นะ เราต้องเอาเสียงข้างบนเนาะ โคโซอาโดมาต่อด้วยเสียงโคตัวนี้นะ คราวนี้มันจะมีเสียงพิเศษอยู่เสียงหนึ่งก็คือ เมื่อกี้ถ้าเป็นโคโคมันจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม โซโคก็เป็นตัวนี้ แต่มันจะมีตัวนี้ค่ะที่เป็นตัวพิเศษนิดนึง ถ้าข้างบนมันเป็นอะเรเมื่อกี้ใช่ปะ แต่ข้างล่างมันจะเป็นใส่เสียงอีกเสียงหนึ่งก็คือโซเข้ามาด้วยก็เป็นอาโซโค ไม่ใช่อาโค นึกออกปะ มันไม่ใช่อาโคแต่เป็นอาโซโค อาโซโคแบบนี้นะคะ ส่วนอันอื่นจะเหมือนเดิมเป็นโดโคแบบนี้ get ไหม เหมือนเซจะงงๆตัวเองไหมเนี่ย <laughs> เอาใหม่เนาะ เราเอาเสียงโคโซอาโดมาวางข้างหน้าแล้วต่อด้วยเสียงนี้นะ โคโซอาโด โคโซอาโด โค โค โซโค อะโซโค แล้วก็โดโคแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นคำศัพท์เพิ่มอีกหนึ่งเซตนะคะ เป็นเซตที่สามนะ ความหมายของเซตที่สามก็คือ ข้างบนเมื่อกี้เราเป็นอันใช่ปะ อันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหนใช่ปะ เป็นอันตัวนี้เนาะ แต่ความหมายของเซตที่สามจะใช้คำว่าที่ค่ะ ก็คือบอกสถานที่นะ ก็จะเป็นที่อะไรเอ่ย ที่ ที่นี่ ที่นั่น ที่โน่น ที่ไหนนะคะ โคโคก็จะแปลว่าที่ ที่อะไรเอ่ย โคโค ที่นี่ โอ้ย ตัวเล็กจังเลย ที่นี่ โซโคก็จะแปลว่าที่ไหนนะ ที่นั่น อาโซโคก็จะเป็นที่อะไรนะ ที่โน่น โดโคก็จะเป็นที่ไหนแบบนี้นะคะ เห็นปะ เราได้คำศัพท์ทั้งหมดกี่คำเนี่ยในเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคำเลยนะ ข้างบนเป็นอันอะไรเอ่ย อันนี้ อันนั้น อันโน้น ไม่ต้องไปสนใจลายมือเซนะคะ เพราะว่าลายมือเซแบบ โอ้โห แย่มากนะคะ อันไหนนะคะ แค่ตารางนี้นะ เราสามารถสร้างคำได้ทั้งหมด แปด คำนะคะ แค่เราท่องได้ว่า โคโซอาโด โคโซอาโด นี่นั่นโน่นไหน นี่นั่นโน่นไหน แล้วก็เพิ่มเสียงเละเนาะ ตัวนี้เข้าไป กับอีกอันหนึ่งคือเพิ่มเสียงโคะตรงนี้เข้าไป ก็จะกลายเป็นสร้างคำได้อีกสี่บวกสี่เป็นแปดแล้วนะเอาใหม่นะคะ วันนี้จะทบทวน สี่ เซตที่เราจะต้องท่องให้ได้นะคะ เซตแรกใส่สีใหม่นี่ เซตที่หนึ่งโคโซอาโดโคโซอาโดโคโซอาโดนี่นั่นโน่นไหน นี่นั่นโน่นไหน นี่นั่นโน่นไหน ท่องให้ได้ เซตที่สองนะคะ อันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหนนะคะ ก็จะเป็นโคเรโซเรอาเรโดเรโคเรโซเรอาเรโดเรนะคะ ได้สี่คำนะ แล้วก็เซตที่สามนะคะ ที่นี่ที่นั่นที่โน่นที่ไหน ที่นี่ที่นั่นที่โน่นที่ไหน โคโคโซโคอาโซโคโดโคนะคะ มีแค่เน้นตรงนี้ตัวเดียวที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะอาโซโคนะที่โน่นนะคะ แล้วก็โดโคก็จะเหมือนเดิม โอเคปะวันนี้ให้ท่องคำศัพท์เหล่านี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะสามารถต่อยอดเอาคำศัพท์เหล่านี้ไปต่อยอดในการสร้างประโยคได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ เดี๋ยวประมาณวันมะรืนนะ เซจะพยายามค่อยๆเติมในเรื่องของไวยากรณ์เข้ามานะคะ โอเค กลับไปเรื่องเดิมก่อนที่เราจะจบคลิปนะคะ เล็กน้อยสม่ำเสมอจะเท่ากับผลลัพธ์ที่มหาศาล เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราทุกคนนะคะ ค่อยๆจำคำศัพท์ทีละเล็กทีละน้อยนะ แล้วเราก็จะมีผลลัพธ์ที่มหาศาล สามารถนำคำศัพท์ไปใช้ได้มหาศาลนั่นเองนะคะ วันนี้แค่นี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมไปท่องศัพท์กันนะคะ それではまたね。バイバイ。